ร่องรอย
อัญญาสักคำสองคำสามคำไหมลูก
ไม่รู้
อัญญา
ฟรีๆนะฟรีๆนะ
พี่ข้ามหนูยังไม่พาไปเที่ยวเลยนะเนี่ย อยากไปเที่ยวไหมคะหรือว่าง่วงเหรอ ไม่ไปโอเค
อืม
เออเนาะ
ไอวาตีอัญญาก่อนค่ะ ไง ก็มีวงจรปิดนะ ไอคอนคนแน่นมากป้าปุ๊ก
เขาบอก
มุ้ยบอก
ใช่ไม่มีทางเดินเลยเขาบอก มีคนลงใน ติ๊กต็อก ว่าพักก่อนไอคอน
แต่คือวันนี้ไอคอนคือลิซ่ามาไง
ใช่มันหลายคน
แต่ว่าลิซ่าบ้านเขาอยู่แถวบ้านพ่อฉันนะ
ไปเล่นอย่างนี้มะ
เฮ้ยดูได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อเคยเห็นแล้วตลก
เอาว่าว่าบีมาอยากเล่นมากเลยเดี๋ยว
อยากจะตีเมียดิ
นี่อันนี้อันนี้ตีฉันนี่แหละ
อ๋อ คนที่โดนคือใครรู้ป่ะพี่บีมสรุป
เอาว่าเล่นอย่างนี้กันนะพี่ธี
กินข้าวก่อน
อ่ะเออนั่นแหละมองเห็นพี่ธีป่ะ
กินข้าวหนึ่งคำแล้วก็ลง
อ่ะเหมือนมองเห็นพี่ธีกันนะ
มองเห็นมองเห็นไม่ใช่
ข้าวคำหนึ่งแล้วค่อยลงลงไหมคะ
นี่ไงเออขาอ่ะปะปุ๊กก็ดูแล้ว
อยากลงไหมคะ อยากลงไหมคะ อ่ะกินข้าวคำหนึ่งแล้วก็ลง อ่าแล้วนั่งลงดูแล้วแหละ
เราจะไม่เป็นโคลิกแล้วนะลูกนะเราโตแล้วนะ ไอวาไม่เป็นโคลิกนะลูก
ช่วยปลอบไอวาหน่อยตอนนี้พี่ฟ้ากับป้านุชปลอบอยู่นะคะ
ไม่ฟังเลยเขาร้องอ่ะ
ไอวาเขาแบบว่าเด็กอะแหละไม่ใช่ไอวาหรอก
ใช่เขาไม่ฟังเขาร้อง
คือตอนนี้คือเหมือนอารมณ์ไม่ดี
จะลงไหมคะ
ปลอบยังไงก็คือต้องรอให้เขาสงบเองคือเหมือนผู้ใหญ่อะค่ะ
ลงไหมลูก
เราอาจจะแค่อยู่แบบใกล้ๆเขากอดเขาไว้เฉยๆเพราะเขาฟังเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ลงไหมคะเนี่ย ลงไหมคะ
เอ้าน้องพี่ไม่แบ่งพี่บ้างอะครับ
ลงไหมคะ ลงไหมก่อนแล้วโบสิลงจะพาลง ลงไหมคะ
แล้วเดี๋ยวป้าปุ๊กกับพี่โบกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อมีส้มไอ้นี่ไอ้นี่อะไร
สั่งอะไรมากินไหมสั่งเนี่ย
แต่มีปลาอยู่นะ
มีข้าวต้มข้าวต้มอยู่เอ้ยไม่ได้ข้าวต้มดิแกงส้มเมื่อเช้า
ใช่ใช่มีแกงส้มกับปลาทอด
สั่งมากินเพิ่มก็ได้นะพี่นุ้ยสั่งมากินเนี่ย
พี่แอฟพี่รถเมื่อวานอิ่มปะ
สามีจะถึงหรือยังเนี่ยสามีจะถึงแล้วใช่ไหม
บอกพี่ออยพี่ออยบอกว่า
เอาว่าไอ้นุ้ยมันวางยาเรา
บอกว่า
มันปล่อยแก๊สก่อนที่มันจะไป
เออวะ บอกว่าเอ้า พี่ออยถามว่าโบบอกพี่ออยว่าเมื่อวานอ่ะเหมือนไม่อิ่มพี่ออยถามว่าเอ้าไม่อิ่มเหรอ
ไม่อิ่มใช่ไหมอ่ะก็ไม่อิ่มตอนแรกอ่ะก็ไม่อิ่มเหมือนกับข้าวมันน้อยแบบ
ไม่มีอะไรมาเลยไม่ใช่เห็นไหมไม่มีอะไรมาเลย
เมื่อวานเนี่ยเหรอ
ไม่มีอะไรส่งไปใช่ไหม
มีอยู่แค่ ประมาณ ยำ ปลาเค็มแล้วก็ไข่ ไข่ ประมาณสี่ สี่ประมาณสี่ เน้นข้าวโถ เราเน้นข้าวโถ
วันหลังบอกดิเดินมาบอกออยวันหลังเดินมาบอกออยนะ
มัวแต่คุยกัน
วันหลังเดินมาบอกออยหรือไม่ก็ถ้าสมมติออยถือโทรศัพท์อยู่ไลน์มาโทรโทรมา โทรมาอืม
ไม่ฟังไม่ฟังเขา
เนี่ยอืมไอ้ว่าเขาแบบเหมือนกับ
เขาก็แยกกัน
<laughs>
แต่ว่าเราไปแอบ แต่ว่ามีบางไลฟ์ที่เห็นนะ
หรอ
แต่เขาไม่รู้หรอก
น้องกินได้ถึงไหน
หนูร้องทำไม ร้องแบบเนี้ยร้องแบบ การแสดงการละคร
น้องการตลาด หนูได้ทำหน้า
อะไรลูกหนูง่วงใช่ไหมหนูนอนไม่เต็มใช่ไหมเนี่ย
เออแบบนี้ว่าใช่ว่ะ
เดี๋ยวให้กินนมละ
เออเอามากินเลย
เฮ้ยไม่ได้นะโบลองเอามาตรงนี้นะ
หกโมงสิบละ
เผื่อเขาเห็น แล้วได้กินข้าว
เห็นไหม
นั่งอย่างเงี้ย
ไม่กิน
เอ้ยไม่ไปกินนมป่ะ ไปไปกินนมป่ะไปกินเดี๋ยวนี้ไหม
กินเน้นไหม